โอเค สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาเจอกับผมไตเติ้ลอีกเช่นเคยนะครับ ก็ส่วนวันนี้ก็จะมา รีวิวอะไรเล็กน้อยนะก่อนจะเริ่มอะไรทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ โอเคก็เราก็จะมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นของอะไรนะ เราจะไปดูกัน ท่าดาวันนี้ผมก็ได้ซื้อของมาใหม่นะ เห็นว่าที่ แถวตรง แถว ตลาดนะ แถวตลาดตรงหอนาฬิกานะ ถ้าใครคนอยู่พระบาทนะ อันนี้จะเป็นหูฟังแบบใหม่นะ อันนี้ซื้อหูฟังครั้งแรกเลย เป็นของรุ่นของ โอนิคุมะนะนี่ เป็นของรุ่นโอนิคุมะ X30 นะ มีประกัน 2 ปี อันนี้ไม่รู้หรือเปล่านะ เป็นประกัน 2 ปีนี่จะเป็นหูฟังแบบนี้เลย โอ้ว้าว ที่แรกดูมาแล้วแหละแต่ก็อยากจะรีวิวเลยนะ โอเค ก็เราจะมาเปิดดูกันอีกวันนะ let's go โอเคก็นี่นะเราก็จะมาลองแกะกล่องกันนะ ที่แรกก็จะมีห่อหุ้มพลาสติกนั่นแหละนะ แต่ก็แกะไปแล้วนะ ก็ไปดูนิดหน่อยก็ให้ที่บ้านลองดูใช้ดูนะ โอเค เราจะมาลองดูกันเลย โอเค ต้องเปิดกล้องก่อน มา นี่ ข้างในนี้ก็จะมีพวกนี่หูฟังเลย หูฟังจ๋าๆเลยนะ นี่หูฟังจ๋าๆเลยนี่ หูฟังจ๋าๆ แล้วข้างในนี้ก็จะมี ความจริงแล้วไอ้ตัวหูตัวนี้นะอันนี้จะเป็นหูนะ หูเนี่ยมันจะอยู่ข้าง นอกของไอ้นี่นะ โอเค อาจจะรู้คนที่เคยซื้อแหละนะ แต่นี่หูฟังแบบใหม่ว้าว โอ้ว้าวนี่นะ เป็นหูฟังเลย ตัวนี้ก็จะเป็นสายนะนี่เป็นสายแบบนี้ นี่สายแบบนี้เลย มีสายอะไรเยอะแยะมากมาย แล้วก็จะมีตัวหนึ่งตัวแปลงนะ เห็นเขาเรียกกันอย่างนั้นนะนี่ตัวแปลง ตัวนี้จะเป็นตัวเสียบนะ อันนี้ก็ต้องเสียบสาย หูฟังกับไมค์นะ แต่ของผมก็จะมีไมค์แบบนี้นะ นี่ใบแบบนี้ ก็จะไว้ต่อกันแบบนั้นแหละนะ ก็ มาลองดูกันเลยดีกว่าสดๆเลย ก็จะมาลองหลายอย่างนะ เพราะว่าซื้อมาจากออนไลน์นะ นี่เป็นตัวนี้ ตัวนี้ซื้อจากออนไลน์เป็นสาย USB เป็นสาย USB มีหัว มีตูด2ตูดนะ มันจะมีตูดไมค์กับตูดหูฟังนะนี่ แบบนี้เลยนี่ แบบนี้ นี่จะเป็นตูด2ตูดนะ ก็จะลองดูหลายๆแบบนะ ก็จะใส่อย่างนี้นะ ลองดู อันนี้น่าจะสุดได้แค่นี้นะ ได้แค่นี้เลย ไม่ต้องกางเยอะ ว้าว เป็นหูที่ดีมาก ไม่เคยใส่นะ แต่ไม่ได้ใส่นานแล้ว ตัวนี้ ปรับอะไรแป๊บ อู้ ก็ค่อนข้างดีมาก ตัวนี้จะมีไมค์ด้วย อู้ สุดยอดเลย <laughs> มองกล้องตรงนี้ โอเค ก็ มีอะไรมากกว่า โอเค เดี๋ยวไปลองใน อันนั้นกันนะ ก็ไปลุยกันเลย
โอเค นี่ก็จะมี มองกล้องนี่ <laughs> ลืมดู โอเค อันนี้ก็จะเป็นเสียงไมค์นะ เสียงไมค์ เราลองไปฟังหูฟังกันดีกว่านะ ว่าจะเป็นยังไง โอเค แม่เจ้า โอ้แม่เจ้า เสียงเวอร์วัง <laughs> เสียงเวอร์วังมาก โอ้ อันนี้ปรับเสียงได้ไหม ให้ประมาณนี้แล้วกันนะ พอดีมีวิธีหนึ่ง เดี๋ยวขอลองแล้วกัน มันจะได้หรือเปล่า หูฟงเสือป่า สุดยอดเลย ลองดูแล้วกัน 3 2 1 ติดหรือเปล่าวะ ขอดูไอ้นี่ ไม่ติดอ่ะ แกไม่ติด อ๋อ นี่ไง ติดแล้ว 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 นี่ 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 มีแสงไฟ อ๋อ เนี่ย ได้แล้ว ได้แล้ว ใช้เชื่อมต่อโทรศัพท์ไอ้นี่นะ <laughs> เชื่อมต่อโทรศัพท์ โอเค 30 นาทีอะ ยาวๆอะ นี่ มีแสงไฟด้วย อู้ ยอด ยอด โอเค ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย